อาร์เซนอลสามารถทำประตูใส่เชลซีได้ 100% ครับ
สำหรับผมนะผมมองว่ากินอาร์เซนอลได้ยากนะครับเล่นในบ้านเนี่ยผมมองว่าอยู่ในหน้าบอลรองนะซึ่งผมก็มองว่าอาร์เซนอลมีทีเด็ดสำหรับคืนนี้แน่นอนครับ
ลักษณะของราคาทั้งหมดนี้นะครับถ้าในมุมของผมนั้นผมก็มองว่าเป็นราคานะที่อยู่ในหน้าของบอลรองนะอาร์เซนอลน่าจะสู้ขาดใจครับก็ฟันธงว่าเชียร์อาร์เซนอลดีกว่าใช่ไหมครับ สวัสดีครับพบกับ 45 นาทีมีบิ๊กแมตช์นะครับเราจะมาวิเคราะห์นะครับเกมใหญ่ๆนะครับที่เป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เราจะทำคลิปแบบนี้สัปดาห์ละ1ครั้งนะเป็นการวิเคราะห์บิ๊กแมตช์นะครับซึ่งเราจะพูดคุยกับใครบ้างก็ลองติดตามกันดูคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับเกมระหว่างอาร์เซนอลพบเชลซีนะครับกับเฮียหมานะครับซึ่งหากใครติดตามเรานะครับอย่าลืมนะครับ @45over @45over นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ @over168 @over168 นะครับก่อนอื่นถามเฮียหมาก่อนครับความพร้อมของอาร์เซนอลนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้
ก็ถ้าเราดูจาก นัดแรกของอาร์เซนอลนะครับที่ออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยถือว่าสภาพทีมเนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอีกอย่างเนี่ยตัวหลักๆเนี่ยโอบาเมยองเนี่ยศูนย์หน้าตัวเก่งเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้ลงด้วยนะครับแต่ว่านัดวันอาทิตย์ล่าสุดเนี่ยอาจจะกลับมาลงนะครับเพราะว่า สภาพของร่างกายเนี่ยก็ ดีขึ้นเยอะครับ
แล้วความพร้อมของเชลซีครับเป็นอย่างไรบ้าง
ของเชลซีเนี่ยถือว่าสภาพความพร้อมของเชลซีถือว่าเต็มที่มากนะครับนัดแรกเนี่ยเชลซีเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยอัดคริสตัลพาเลซไป 3-0 เลยนะ ศูนย์หน้าแล้วก็กองกลางกองหลังเนี่ยถือว่าลงตัวมากๆและอีกอย่างหนึ่งที่เชลซีชนะ 3-0 เนี่ยยังไม่ครบองค์ประชุมนะครับกองเต้อะไรยังขาดอยู่นะแต่ว่านัดนี้เนี่ยเห็นว่าจะกลับมาลงเป็นตัวจริงเหมือนกันนะครับ
เกมนี้คาดว่า 11 ตัวจริงของเชลซีมีใครบ้างครับ
11 ตัวจริงของเชลซีเนี่ยในรูปแบบระบบทีมนะผมคิดว่านะว่าทูเคิลเนี่ยจะต้องมาแบบ 3-4-2-1 นะครับก็แผงหลัง4ตัวนะก็จะเป็นเทโวโซลาบานะครับแล้วก็เอ็นเรสอินเทนเซนนะครับแล้วก็อันติโรลูดิเกอร์นะครับส่วนกองกลางเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพวกจอร์จินโยเซซ่าอัปปิเดเกลตานะครับแล้วก็โควาซิกแล้วก็อาจจะมีเทมมี่มาด้วยนะครับแต่ศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นเวนเนอร์หรือว่าเป็นลูคากูที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ
ในส่วนของเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับคิดว่า 11 ตัวจริงจะเป็นใครบ้างเพราะว่าเกมที่แล้วนัดเปิดสนามนั้นอาร์เซนอลพ่ายไปเลยครับ
ก็11ตัวจริงผมคิดว่านะว่าอาร์เตต้าเนี่ยน่าจะไม่เปลี่ยนระบบทีมอะไรมากมายก็ถ้าผมคิดว่าถ้าแผงหลังน่าจะเป็นพวกคิเรนเทนนี่นะครับเบนไวท์พวกคารัมเชมเบอร์พวกเปาโลมาลีนะครับส่วนในประตูเนี่ยก็น่าจะเป็นมือหนึ่งเหมือนเดิมคือแบนเลโนส่วนมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยน่าจะเป็นกาดิซาก้าหรือแซมบี้โลกงกานะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ย น่าจะเป็นพวกเปเป้แล้วก็เอมิสมิดโลแล้วก็ตีเนลลี่นะครับส่วนศูนย์หน้าเนี่ย ศูนย์หน้าเนี่ยนัดก่อนนะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นโฟลารินบาโลกันนะครับแต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ย โอบาเมยงกลับมาได้แล้วนะครับถือว่าลงทีมได้แล้ว
ครับถือว่าทั้ง2ทีมในเกมวันอาทิตย์นี้จะใส่กันเต็มที่นะครับ 11 ตัวจริงจะเป็น ชุดที่ดีที่สุดของทั้ง2ทีมหรือไม่ครับ
ซึ่งถ้าผมมองนะผมมองว่าถ้าเปรียบเทียบทั้งสองทีมเนี่ยผมคิดว่าเชลซีน่าจะครบสูตรมากกว่าอาร์เซนอลนะครับ
โอเค ทีเนี้ยในส่วนของอาร์เซนอลและเชลซีเองนะครับก็มีสถิตินะครับต่างๆในการพบกันนะที่ถือว่าเป็นสถิตินะครับที่มีผลเหมือนกันนะครับต่อรูปเกม สถิติในการพบกันเนี่ยครับ10 เกมนะบอกว่าอาร์เซนอลสามารถเอาชนะไปได้ 4 เกม และเชลซีก็สามารถเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ถึง 4 เกมนะเสมอกัน 2 เกม เรียกว่าเป็นสถิติที่เท่าเทียมกันนะครับใน 10 เกมหลังสุดที่เคยพบกันนี้นะครับแต่สถิติในการพบกันนะครับที่บ้านของอาร์เซนอลนะครับ5 เกมหลังสุดนะครับที่เคยพบกันในบ้านของอาร์เซนอลนั้นต้องบอกว่าอาร์เซนอลสามารถทำประตูใส่เชลซีได้ 100% ครับนับตั้งแต่ปี 2008 คิดว่าในค่ำคืนนี้อาร์เซนอลจะสามารถทำประตูใส่เชลซีได้อีกหรือไม่ครับ
ก็ทางผมคิดว่านะถ้าอาร์เซนอลเนี่ย <coughs> ได้โอบาเมยงขึ้นมาเนี่ยผมว่าเกมลุกเนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีมากและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ศึกเนี่ยมันเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะคือไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วซึ่งผมมองเลยว่าเชลซีเนี่ย กินอาร์เซนอลได้ยากนะครับผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าสู้นะครับเพราะมันเป็นศึกลอนดอน
โอเค เพราะฉะนั้นเกมนี้ราคาที่ออกมา ลองวิเคราะห์ราคาที่ออกมาหน่อยว่าลักษณะของราคาที่ออกมาในมุมมองนะครับของเฮียหมามองว่าอย่างไรบ้างในส่วนของราคา
ส่วนราคาที่ออกมาเนี่ยราคาแรกเนี่ยเชลซีมาต่อครึ่งลูกนะครับแต่การต่อครึ่งลูกเนี่ย ภูไม่สนับสนุนเชลซีสักเท่าไหร่นะครับและอีกอย่างนึงเนี่ย เรทราคาสูงต่ำเนี่ยซึ่งผมมองว่ามันต่ำจนเกินไปนะซึ่งผมมองว่าเชลซีเนี่ยเป็นเกมเป็นทีมที่ว่าเล่นเหนียวนะครับ กองหลังเหนียวมากแล้วก็ เกมรุกก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับซึ่งผมมองว่านะสำหรับผมนะผมมองว่ากินอาร์เซนอลได้ยากนะครับเล่นในบ้านเนี่ย
ครับแต่ราคาเปิดมาแล้วบอกว่าให้เชลซีแล้วบุกมาต่อปอปอจนปัจจุบันครับราคามีการขยับนะครับไหลไปบอกว่าให้เชลซีมาต่อครึ่งควบลูกแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการต่อของเชลซีต้องบอกว่าราคาต่างๆนะไม่ขาดเลย ปัจจุบันบอกว่าราคาที่เชลซีต่อครึ่งควบลูกนั้นนะครับจ่ายน้ำ 0.86 ให้อาร์เซนอลนะครับจ่ายน้ำ 1.07 ให้เชลซี แต่ราคาพูบอกว่าถ้าอาร์เซนอลชนะจ่าย 4.75 ครับถ้าเสมอจ่าย 3.75 ถ้าเชลซีชนะจ่าย 1.73 นะซึ่งราคาพู 1.73 นะของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ 1.07 ยังไม่ใช่ราคาพูของหน้าบอลต่อนะครับที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ แต่ส่วนราคาพูเสมอเต็มเวลานะครับ 3.75 เนี่ยเป็นพูเสมอเต็มเวลาที่อยู่ในเรทที่ต่ำที่สุดนะครับของบอลที่ต่อครึ่งควบลูก ถ้าเรามาดูราคาพูของอาร์เซนอลเนี่ยจ่าย 4.75 ต้องบอกว่าในเกมนี้ครับโอกาสที่เชลซีจะชนะขาดเป็นไปได้ยากมากๆเฮียหมาคิดว่ายังไงบ้างครับ
ซึ่งถ้าผมมองดูจากราคานะผมว่า โอกาสยากนะครับที่จะไปชนะอาร์เซนอลในบ้านที่เอมิเรตได้เนี่ยเพราะว่าราคาเนี่ยถึงจะไหลไปต่อเชลซีก็จริงแต่การจ่ายครึ่งลูกที่ล้นๆอย่างเงี้ยผมมองว่าไม่ค่อยจะสนับสนุนเท่าไหร่นะผมมองว่าอยู่ในหน้าบอลรองนะซึ่งผมก็มองว่าอาร์เซนอลมีทีเด็ดสลับคืนนี้แน่นอนครับ
ครับในส่วนของราคาสกอร์สูงเต็มเวลาก็เหมือนกันนะครับมาแปลกมากๆครับเปิดมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งแต่น้ำ 0.87 ครับปัจจุบันราคาสกอร์สูงเต็มเวลาอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วมีการขยับน้ำจ่ายให้แพงกว่าเดิมอีกเป็น 0.91 ครับจากลักษณะราคานะครับที่สัมพันธ์กันนะครับราคาพูก็บอกชัดนะครับว่าไม่ใช่บอลที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ง่ายๆดังนั้นในเกมนี้ครับถ้าเราวัดจากราคานะครับต้องบอกว่าหากเชลซีจะชนะก็จะชนะไม่ขาดนั่นเองครับและมีโอกาสที่จะเสมอสูงมากๆและมีโอกาสพอสมควรที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านทุบเชลซีไปได้เลยด้วยซ้ำครับนะเมื่อเรามาดูสถิติของเชลซีเนี่ย10 เกมหลังสุดถือว่ามีผลงานที่ดีนะครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 ปัจจุบันนั้นเชลซีไม่แพ้ใครมาแล้ว 6 เกมติดต่อกันนะครับและผลงานในเกมเยือนของเชลซีถือว่าใช้ได้เลยครับสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไปถึง 90% จาก 10 เกมหลังสุดที่เชลซีออกไปเยือนเฮียหมาคิดว่าเกมนี้เชลซีจะทำประตูใส่อาร์เซนอลได้หรือไม่ครับ
ซึ่งทางเฮียหมาคิดนะครับว่าถ้าจะเสมอเนี่ยก็ต้องแบบเสมอแบบมีสกอร์ 1-1 แต่ถ้าเฮียหมาคิดว่ามุมพลิกกันว่าจะชนะผมมองว่าน่าจะเป็นอาร์เซนอลชนะ 1-0 หรือเสมอ 1-1 เก็บ 1 คะแนนนะ
เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมสรุปนะครับจากราคาทั้งหมดนะเป็นราคาแฮนดิแคปนะครับที่เปิดมาเป็นราคาพูที่จ่ายและราคาสกอร์สูงเต็มเวลาที่ออกมาณปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับรูปเกมที่เล่นกันนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อึดอัดนะครับในราคาพูต่างๆนะไม่สนับสนุนกันนะครับในราคาสกอร์สูงเต็มเวลาก็ไม่ให้ตัวนะครับราคาแฮนดิแคปก็ไปดื้อๆนะครับแต่ราคาพูบอกว่าไม่ชนะเลยดังนั้นในเกมนี้ในเรื่องของสกอร์เฮียหมาคิดว่า3ประตูจะมีหรือไม่ครับ
3 ประตูผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะผมมองว่า 1-1 หรือ 1-0 นะครับดีไม่ดีเนี่ยเชลซีเนี่ยแพ้ด้วยนะครับเกมนี้เนี่ยผมมองอย่างนี้นะครับ
ลักษณะของราคาทั้งหมดนี้นะครับถ้าในมุมของผมนั้นผมก็มองว่าเป็นราคานะที่อยู่ในหน้าของบอลรองนะครับในส่วนของสกอร์ถ้าหากมีประตูนะครับเกิดขึ้นนะครับนะอาจจะมีเพียงแค่ประตูเดียวหรือเป็นการเสมอแบบมีสกอร์นั่นเองครับหากเชลซีบุกมาชนะได้จริงผมก็ยังมองว่าเป็นการชนะที่ไม่ขาดแน่นอนนะครับเฮียหมาคิดว่าจากราคาทั้งหมดนี้ชัดเจนหรือยังครับว่าเชลซีหากชนะได้จะเป็นการชนะไม่ขาดแน่ๆ
ถูกต้องครับกับราคาตรงนี้ผมมองนะว่าถ้าชนะเนี่ยเต็มที่เนี่ยผมมองแค่ 1-0 เท่านั้นนะครับของนัดนี้เนี่ย
ครับ 2-0 เป็นไปได้ไหม 2-0 เป็นไปได้ไหมเพราะว่าราคาสกอร์สูงเต็มเวลาเนี่ยมัน2ลูกควบนะคุมอยู่นะแต่น้ำมันก็จ่ายค่อนข้างที่จะแพงนะโอกาสที่เชลซีจะชนะ2ประตูเป็นไปได้ไหม
ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะครับถ้ามีประตูลูกแรกมาแล้วเกมเปิดเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าจะไม่มีใครยอมใครอ่ะศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี่ย
ทีนี้สรุปในมุมของเฮียหมาเลยแล้วกันนะครับว่าอาร์เซนอลกับเชลซีนะครับจะมีผลการแข่งขันเป็นอย่างไรในรูปแบบของแฮนดิแคปนะครับและในรูปแบบของสกอร์นั้นลักษณะแบบไหนครับจะจบลงอย่างไรเชิญเฮียหมาเลยครับ
ซึ่งเฮียหมามองนะว่ากับเรทราคาที่ออกมาเนี่ยเต็มที่นะเฮียหมามองเสมอ 1-1 หรือไม่ก็อาร์เซนอลชนะ 1-0 นะเฮียหมามองอาร์เซนอลเป็นหลักนะเพราะว่าเรทราคาที่ออกมาเนี่ยก็ยังเป็นสนับสนุนของบอลฝ่ายรองอยู่นะครับ
ใช่ครับเพราะนั้นเป็นการมองนะครับในมุมมองเดียวกันนะครับกับผมเองก็ยังมองอยู่ในลักษณะของราคาที่ออกมาแล้วอยู่ในหน้าของบอลรองนะครับอาร์เซนอลน่าจะสู้ขาดใจครับเกมนี้นะครับหากเชลซีจะสามารถเอาชนะได้นะครับก็คงจะชนะได้เพียงแค่1ประตูเท่านั้นเองคงเป็นไปไม่ได้ที่จะถึงขั้นชนะขาดหรือถล่มทลายแต่ทั้งนี้ราคาที่เป็นอยู่นะครับณปัจจุบันนี้ยังบ่งบอกได้ว่าโอกาสเสมอนี่มีสูงมากนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือราคาเนี่ยบ่งบอกว่าอาร์เซนอลมีโอกาสจะเปิดบ้านทุบเชลซีเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นในส่วนของแฮนดิแคปผมมองว่าวันนี้หากอาร์เซนอลแพ้นะก็จะเป็นการแพ้ไม่ขาดเห็นด้วยไหมครับ
น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นครับผมถ้าแพ้ก็แพ้นะแพ้ไม่ขาดครับ
ครับเพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปนะคู่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะเป็นเกมอาร์เซนอลนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะมองว่าเกมนี้นะค่อนข้างที่จะยากหากเชลซีนะจะบุกมาเพื่อที่จะเอาชนะขาดแต่เรากลับมองว่าอาร์เซนอลนั่นแหละนะมีโอกาสที่จะชนะเชลซีได้ด้วยซ้ำไปแต่ในส่วนของสกอร์นั้นต้องบอกว่าล่อแหลมเหลือเกินครับในคลิปนี้นะคงไม่ได้วิเคราะห์ในเรื่องของสกอร์นะครับนะคงต้องหลีกเลี่ยงกันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ฟันธงว่าเชียร์อาร์เซนอลดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้สรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคู่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะว่าเป็นอย่างไรบ้างใครสนใจนะครับน่าจะติดตามพวกเรานะครับ @45over @45over นะครับแล้วก็ @over168 แล้วก็ในสัปดาห์หน้าเราจะมาวิเคราะห์บิ๊กแมตช์นะคู่ไหนกันนะครับนะก็รอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมกันนะพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่ไหนก็เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ